สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยชายเกิล
วันนี้เราจะมาดูตัวละครที่ผิดพลาดของ Trevor Henderson ทุกตัวเลย
โอ้ยทุกตัวเลยเหรอทำไมข้างหลังมีแค่นี้เอง ไหนอะชายเกิลทุกตัวที่ไหนเนี่ย
<laughs> ทุกตัวซะที่ไหนล่ะ
อ๋อเมื่อกี้มุก
<laughs> เมื่อกี้มุกทุกตัวแค่ที่โชว์ตรงเนี้ยแหละ
โอ้ย แหมไอเราก็คิดว่าเปลือกหอย ถ้าใครอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็
ไปดูกันเลย
โอ้ยชายเกิลว่าแต่เธอตัวอะไรออกมาบ้างเนี่ย
นี่เลย มาดูที่คู่แรกกันดีกว่าบันนี่ ตัวนี้เป็น forgotten baby
โอ้ย โอ้แล้วตัวต่อไปอะ
เป็นเจ้าหนูที่ถูกลืม นี่ big charlie
ว้าวแล้วก็มีหนอนสะพา
มีหนอนสะพาน
น
แล้วก็เจ้านี่ costume man
ว้าว cartoon cat
แล้วก็ cartoon dog
ว้าว
เรามาดูทีละคู่กันเลยไหม
งั้นเราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนเนี่ย
อ่า เริ่มที่ cartoon dog กันก่อนเลยไหม
โอ้ย cartoon dog ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนี่ชายเกิล
ก็อันนี้มันตัวจริงไงเล่าวันนี
อ้าวเหรอ
้
เราเอามาเปรียบเทียบกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยดูกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูตัวนี้ดิดูฟันมันนี่ชายเกิล
<laughs>
อุ้ยแข็งอ่ะ
เหมือนเอาเม็ดอะไรมาแปะอะ
ใช่เม็ดอะไรเนี่ย
<laughs>
อุ้ยกระเบื้องห้องน้ำแถวบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ย
อืมฉันจะใช่แน่เลยอะ
โอ้ยชายเกิลเธอทำขามันหัก
ฮะ
ดูดูชายเกิล
เอ้ย
นี่นี่นี่ดูดูฉันทับขามัน
แล้วมันก็เด้งติดที่เดิมมันเหมือนเป็นแม่เหล็กเล่ยอะบันนี่
ใช ใช่อุ้ยเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่าเป็นแม่เหล็กแน่เลยอะ
แล้วตัวจริงอะ
ตัวจริงไม่ได้เป็นแม่เหล็กสิ
อุ้ยทับไม่ได้อยู่กระเด็นเลยอะ
<laughs> โอ้ยแต่ฉันว่าตัวจริงกับตัวปลอมอะอย่างคล้ายกันเลยอะดูดิ
เกือบแยกไม่ออกแน่
อืม
อุ้ย ว่าแต่ตามันหายไปไหนเนี่ย
<laughs> สงสัยคนสร้างลืมทำตาให้มันอะ
โอ้ย
อย่างนี้มันจะมองเห็นไหมเนี่ย
นั่นนะดิไชเกิลฉันลองฉันลองขับมันดูนะ
ฮะเธอจะขับมันหรอ
ใช่ไชเกิลว่าฉันขับมันได้ปะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ไชเกิลดูนะ
ไหนไหนไหน
วู
ว้ายมันนี่เธอถอดหัวมัน
้ ว้ายฉันถอดหัวมันออกดีกว่า กลัวแล้ว
<laughs> โอ้ยบันนี่มาดูการ์ตูนแคทดิ ตัวนี้ยังหัวใหญ่เลยอะโอ้ยหน้าตาแปลก
โอ้ยอะไรเนี่ย
หน้าตาแปลกประหลาดสุดๆเลยอะ
อุ้ยมันมีหนวดเคราด้วยชายเกิลอ้าย
ว้าย
เฮ้ยชายเกิลดูสิ โอ้ยที่แท้มันก็เป็นลูกระเบิดอ่ะไอ้หน้า cartoon cat เนี่ย
เออ นั่นดิ
อุ้ยแถมหนวดมันที่ฉันพูดถึงเมื่อกี้อ่ะมันไม่ใช่หนวด
โห เนี่ยเหรอ
มันคือผีเอเลี่ยนปากเอเลี่ยนชัดๆเลยดูสิ
เอ๊ะ โหยน่ากลัว
โอ้ย
ยังกระสัตว์ประหลาดปลอมตัวมาเลยอะ
ใช่นี่มันตัวประกาศนี่ว่า ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยแล้วว่าแต่ไอ้รอยยิ้มมันเนี่ยเรืองแสงเรืองแสงนี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันนี่มันนี่
เฮ้ยไม่เอาอะน่ากลัวแล้วตัวเนี้ย
มันมีเลเซอร์ดูดิเป็นแสงเลเซอร์มาเลยอะ
โอ้ย Cartoon Cat ที่แท้ก็เป็นเอเลี่ยนนี่เอง
ใช่
เฮ้ยชายเกิลหันมาดูตัวนี้ดิ
ฮะ ตัวไหนนี่เหรอ
นี่ cartoon dog เนี่ย
เอ้ย
ตามันมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้มันยังไม่มีตาอยู่เลยใช่โอ้ยแล้วตัวมันก็รวมร่างกลับเป็นร่างเดิมด้วยเมื่อกี้มันแยกร่างกันแล้วเนี่ยฉันไปเล่นมันเนี่ยจำได้ปะ
อยู่ดีๆมันก็โผล่มา เออ จำได้โอ้ยหรือว่าที่ฉันบอกว่ามันเป็นแม่เหล็กอะทุกอย่างมันเลยกลับมารวมร่างเหมือนเดิม
นั่นนะดิ เฮ
อุ้ย บันนี่ตามันหายไปแล้ว
ว้ายผีหลอกว้า
เอ้ ยไปดูตัวอื่นดีกว่าบันนี่
ย
บันนี่มาดูตัว Forgotten Baby ดิอย่างน่ารักเลยย่า
ตัวนี้เหรอฉันเห็นบ่อยแล้วชายเกิลเนี่ยไอตัวเนี้ย
แต่พอดูตัวที่มันสร้างขึ้นมาปลอมดีปากมันแปลกๆอะ
โอ้ยยังกับตัวอะไรเนี่ยอย่างกับผีเด็กเลย
เอออันนี้ดูเหมือน
ผีเด็กตาโบ
ดูเหมือนผีมากกว่าตัวจริงอีกอะ
ใช่ตัวจริงนี่น่ารักน่ารัก
ใช่
โอ้ยแล้วขามันทำจากอะไรเนี่ย
เป็นไม้หรือเปล่า
ไม้ขีดไฟหรือเปล่าจุดแล้วติดไฟไหมเนี่ยไหนชายเกิลฉันขอจุดไฟดูดิ
<laughs> ว้าย
โอ้ไม้ขีดไฟจริงด้วย
ว้าย
อุ้ยมันเป็นไม้ขีดไฟ
แล้วก็ทั้งบนมันเป็นกล่องแน่เลยอะ
อุ้ย เจ้าผีเด็กหมูโอ้
โอ้ยไฟลุกแล้วโอ้ย
เจ้าผีเด็กหัวไม้ขีดไฟ
ว้าย
เมื่อกี้ฉันแค่เช็ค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 มันก็ติดเลยชายเกิล
โอ้ย โอ้ยเรากำลังจะเผาผีเด็กแล้วด้วยบันนี่ดูดิ
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวชายเกิล้ชายเกิลแป๊บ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 
เอ ย บันนี่บันนี่ฉันว่าต้องรีบดับไฟแล้วแหละ
ได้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 เดี๋ยวฉันเอาลูกโป่งน้ำมาแป๊บนึงใจเย็นเย็นชายเกิลเจอแล้วโอ้ยเกือบไหม
เร็ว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  โอ้ยไฟมันกำลังลามไฟมันกำลังลาม
โอ้ยผีเด็กก็ไม่ร้อนเลยนะ
โอ้ยเขายังชั่วเรารักษาชีวิตผีเด็กไว้ได้
ใช่
โอ้ย
ตกสรุปว่าขามันทำมาจากไม้ขีดไฟอันใหญ่ถูกไหม
แน่นอนเลยอะบันนี่
อุ้ยแต่ตัวมันทำจากอะไรเนี่ย
ฉันว่าตัวมันเป็นกล่องนะที่ฉันบอกอะ
แต่หัวมันทำจากลูกปิงปองหรือเปล่า
<laughs> ลูกปิงปองยักษ์อะสิ
<laughs> โอ้ยจมูกรูโบดูดิ
เอ้ย แต่ฉันดูปากมันทีไรก็ดูน่ากลัว
เจ๊ก็เข้าไปดูในรูจมูกมันดิ
<laughs> เอ้ยฉันว่ามันเป็นลูกปิงปองกลมๆแล้วแบบ เฮ้ยฉันว่าเป็นกล่องกระดาษ
เหรอ
ดูดิ แล้วก็แบบตัดเป็นวงกลมอ่ะ
โอ้ยจริงเลยแต่ลองเปรียบเทียบสองตัวนี้แล้วอืม
เอาจริงมันก็
มันก็ต่างกันอยู่นะ
เออ
อุ้ยเราขับมันได้ป่ะแจ็คเกิล
<laughs> เธอจะลองขับมันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอยากขับมันดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะไป
เฮ้ย ไหนไหน
ไป้
โอ ย
อ้าว
เอ้ย
เอ๊ะ
แยกกล่องกระดาษออกมาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเราแยกร่างมัน
<laughs>
แจ็คเกิลดูหัวมันนะ
ไหนเธอจะถอดหัวมันเหรอโอ้
เออเออโอ้ย
ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตลกอ่ะแจ็คเกิลดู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 เดี๋ยวฉันจะเอาเอาเอาหัวมันไปทำเป็นตัวนะ แจ็คเกิลดูนะ
เอ้ยตัวก็จะเป็นวงกลมมาส
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวหาหาหาที่แป๊บหาที่แป๊บ
ิ เอ้ยเอ้ยได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นไงแจ็คเกิล้
เอ ยอันนี้ก็ดูแปลกๆดีอะอย่างเจ๋งเลย
เจ๋งเปล่า นี่นี่นี่แล้ว แล้วเอาเอานี่ไปทำเป็นหัวมัน นี่
เป็นหัวสี่เหลี่ยมต้องให้เห็นตาด้วยนะ
นี่ได้ปะ
เอ้ ย
<laughs> เป็นไงแจ็คเกิลดูดิ
มันตลกมากเลยอะบันนี่
<laughs> แล้วตัวนี้ฉันขับได้ปะ
ว้าย <laughs> เจ้าผีเด็กน้อย
เป็นไงเป็นไงเหมือนฉันเปล่าตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ต่างจากเดิมเยอะเลยอะ
ตลกดีอ่ะเราไปดูตัวอื่นต่อดีกว่าแจ็คเกิล
โอเค เอ้าบันนี่ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย บันนี่เธออยู่ไหนอะ เฮ้ย เมื่อกี้ costume man ขยับหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเห็น costume man เอ๊ะ ใครเห็น costume man ขยับบ้างอะคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยดิ
ไม่มี
เออพูดได้ด้วย เอ
ไม่มีเออ้ไม่มีเออ
ย บันนี่แน่เลยเธอชอบเข้าสิงอ่ะ
เอ้ ย เอ้ยแจ็คเกิลรู้ได้ไงเนี่ย
โหยก็ทั้งเกาะมีเราแค่สองคนเนี่ย
ว้ายตายแล้วแจ็คเกิลรู้ได้ไงเนี่ยฉันอุตส่าห์ใส่ชุด costume man เออ
เออ เอ้ยเหมือน costume man เล่น b-boy เลยอะแบบถอยหลังถอยหลังแบบใช้เท้าอะเมื่อกี้
ใช่เหรอเขาเรียก moonwalk หรือเปล่าแจ็คเกิล
ใช่ เอาเหรอ <laughs> เขาเรียกว่า moonwalk เหรอ
moonwalk อ่ะเอเอเอใช่ หุยว่าแต่นี่เรามาดูตัวละครที่ผิดพลาดของ Costume Man กัน
โอ้ยฉันว่าตัวนี้มันน่ารักอะ
แจ็คเกิลดูลูกตามันดิให้ทายมันทำจากอะไร
<laughs> ลูกกอบหรือเปล่า
โหแจ็คเกิลโอ้ยเป็นทรงขนาดนี้เอาใหม่ดิมันมาจากอะไร
อะไรอ่ะ
ลูกบอลแจ็คเกิล
เอ้าฉันก็คิดว่าลูกกอล์ฟ
แจ็คเกิลดูนะ ฉันจะทำฉันจะทำให้ตามันถลนนี่
เธอจะทำอะไรอ่ะ ว้าย
นี่
<laughs> มันนี่มันไม่มีตาดำเลยเมื่อกี้
ฮ่า แจ็คเกิลดูดิมันมีหนวดด้วยอ่ะหนวดมันทำจากอะไรเนี่ย
<laughs>
ทัพพีหรือเปล่าเนี่ย
ไหนดูสิรอบๆมัน อุ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ดูดิที่มือมันถืออะไรด้วยก็ไม่รู้ว่ามันนี่ดูดิ
ไหนขอดูหน่อยถือเก้าอี้ถือเก้าอี้มันถือเก้าอี้มาทำไมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย
เก้าอี้คว่ำเนี่ยเห็นปะ
<laughs> เออนั่นสิ
ขาเก้าอี้ชี้ฟ้าเนี่ย
เฮ้ยฉันว่ามันต้องเป็น
นี่ไงแจ็คเกิลเก้าอี้เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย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 เก้าอี้เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยฉันเอาออกมาแล้วเนี่ย
เอาเก้าอี้ออกมาได้ด้วยอะ
ใช่
ว่าแต่มันจะถือเก้าอี้ออกมาทำไมเนี่ย
เอากลับไปที่เดิม นี่ว้ายแจ็คเกิลว้าย
<laughs> ว้าย <laughs> บันนี่หัวทิ่ม
ว้ายฉันติดอยู่ในเก้าอี้
เอ้ยฉันนึกออกแล้ว
อุ้ยมันนั่งได้ด้วยแจ็คเกิลนั่งใหม่นี่เท่เปล่า
นี่ไงนี่ไงเวลามันฆ่าคนน่ะ
ว้ายจะโดนจับว้ายจะโดนจับ
<laughs> เวลามันฆ่าคนไงที่แบบมันจะต้องหิ้วตัวละครตัวอื่นๆไปด้วยอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยนี่ถ้าเธอโดนหิ้วนะก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยอะ
โอ้ เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
วาย
อุ้ยตัวมันหลุดออกไปแล้วอะ
อุ้ยใจก็ตามันก็หลุดดูดิ
เฮ้ย
อุ้ยมันเป็นตัวอะไรเนี่ยพอเอาตัวมันออกเนี่ย
เฮ้ย เหลือแค่ปากกับแขนขา
เดี๋ยวจะประกอบร่างเข้าไปใหม่หู
อู้ เอ้ย
Whatดีจอยโก
<laughs> ตลกกับตัวเนี้ย
ใจก็ฉันทำมันพังอะ
อ้าวมันไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ
ใช่เอาเป็นว่ามันรูปร่างคล้ายกับ costume man เลยเนาะ
ขายมากกับตัวเนี้ยฉันให้ที่หนึ่งเลยที่ขายเนี่ย
ใช่ ใช่นี่เนี่ยนี่เนี่ยตก ตกนี่คล้ายมากเลย
<laughs> เธอจะไปทำร้ายเพื่อนไม่ได้นะ
ฉันไม่ทำร้ายหรอกฉันวันนี้ฉันมาพามาดู ไปเลยเจ้าหัวกะโหลกว้า
เอ้ย
ว
เธอขี่ม้าปะเนี่ย
ขี่ม้าที่ไหนดูหัวมันดิอย่างกับหัวกะโหลกมนุษย์เลยอ้ายหล่น
เออจริงอ่ะแล้วดูฟันมันดิเฮ้ยอย่างกับฟันหลออ่ะ
โอ้ย ใช่แล้วเฮ้ยจะเหมือนก็เหมือนจะไม่เหมือนก็ไม่เหมือนนะเนี่ย
เออ
อุ้ยบิ๊กชาลีตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยขาเป็นขอนไม้เชียว
ขาเป็นขอนไม้แต่ว่าสีมันเหมือนเป๊ะเลยนะบันนี่ดูดิ
อุ้ย
ว้ายเธอเข้าสิงบิ๊กชาล
ฉันเป็นบิ๊กชาลี
ี
ฉันคือบิ๊กชาลีใจดีชายเกิลอีฮ่า
ไอ้เจ้าบิ๊กชาลีน่ารักน่ารักฮ่า
อี ฮ่า อียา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 
เธออย่ากระทืบฉันนะ
เฮ้ยว่าแต่ตัวนี้มันเหมือนลองเอาลังกระดาษมาต่อต่อต่อกันเป็นตัวเลยชายเกิล
เป็นลังกระดาษที่ติดกาวไม่พอดีด้วยอ่ะดูดิ
ใช่ส่วนหัวมันเนี่ยหน้าไม่เหมือนบิ๊กชาลีเลยนะฉันว่า
เออฉันว่ามันอาจจะเป็นส่วนหัวกะโหลกของบิ๊กชาลีก็ได้แต่บิ๊กชาลีมีหนังหุ้มนี่ไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
โอ้ย
แล้วมันก็มีขนขนเหมือนกันด้วย
<laughs> อันนี้ขนมันทิ่มรูตาออกมายังไงก็ไม่เหมือนนะตอนเนี้ยฉันให้คอสตูมแมนเหมือนที่สุดตอนเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ให้หมาดำ
อืม เอ้ยเธอให้หมาดำเหมือนที่สุดเหรอ
หมาดำคล้ายสุดแล้ว ใช่น้องๆคิดว่าตัวไหนเหมือนสุดอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ
ใช่แล้วชายก็ว่า
ใช่ก็ว่าตัวไหน
คอสตูมแมน
โอ้ยใช่ก็ว่า costume man นี่เองโอ้ยวันนี้เราก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้วใช้ก็ทำไงดีอะ
งั้นละเออโอ๊ยทำไมทุกตัวมันมาลุมมันนี่อ่ะ
ว้าย ไม่ใช่แล้วมันตีกันเองชายเกิลอุ้ยเรามีเรื่องให้รีวิวแล้วเรื่องอย่างนี้ต้องมีเราชายเกิลเราต้องเข้าไปสอดรู้สอดเห็นชอบเลยอย่างนี้โอ้ยอ้าว
โอ๊ย โอ้โห โอ้โห เอ้า
โดนอีกแล้วอะ
มันนี่เธอโดนลูกหลงตลอดเลยนะ
ใช่ทำไมเธอไม่โดนเลยอะชายเกิลโอ้ยอุ้ย
เฮ้ย ว่าแต่เฮ้ย
อุ้ย ชายเกิลเราต้องตามไปสอด
ทุกตัวมันลุม เฮ้ยบิ๊กชาลีโดนโจมตีแล้วอะ
โอ้ยบิ๊กชาลีหนีไปี
โอ้ยบิ๊กชาลีใจด อย่าให้เจ้าหมากับเจ้าแมวรังแกนะ
บิ๊กชาลีนี่ฉันช่วยนี่นี่นี่เจ้าแมวอ้าตายอีกแล้วว้า
อ้าย โอ้ยบิ๊กชาลีสุดใจดีของเราตายไปแล้วอะ
โอ้ยมันเดินหนีไปแล้ว
เฮ้ย มันเดินออกไปไหนแล้วนะ
ฉันก็ว่าแต่ทำไมเธอไม่โดนมันนะ
นั่นสิ ฉันไม่เป็นอะไรเลย เธอนี่โดนลูกหลงตลอดเลยนะเจ้าบันนี่
โอ้ย